ผู้ผลิตสินค้า สาม กลุ่มที่ได้รับประโยชน์จากราคาน้ำมันที่ลดลงนะคะ ทั้งน้ำมันหล่อลื่น เม็ดพลาสติก และวัสดุก่อสร้าง ได้ปรับลดราคาสินค้าลงแล้ว เช่นเดียวกับปุ๋ยเคมีและก๊าซหุงต้มนะคะ จะมีการปรับราคาในสัปดาห์หน้าค่ะ นายบุญยฤทธิ์กัลยาณมิตรอธิบดีกรมการค้าภายในเปิดเผยว่าจากสถานการณ์ราคาน้ำมันดีเซลในประเทศลดลงมาถึง สี่บาทห้าสิบ สตางค์ทำให้สินค้าปรับลดราคาตามต้นทุนแล้ว สาม กลุ่ม รวม ห้า รายการ ได้แก่กลุ่มน้ำมันหล่อลื่นลดลงร้อยละ สองถึงห้า โดยปตท.นำร่องลดลงก่อน และรายอื่นคาดว่าจะสามารถลดลงได้ทั้งหมดภายในต้นเดือนกุมภาพันธ์ กลุ่มเม็ดพลาสติกลดลงร้อยละ สามจุดแปดห้า ถึง เจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ และกลุ่มวัสดุก่อสร้างได้แก่ปูนซีเมนต์ลดลงร้อยละ สองถึงสี่ กระเบื้องมุงหลังคาลดลงร้อยละ ห้าถึงเจ็ด และเหล็กเส้นราคาลดลงตันละ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน บาทต่อตัน เหล็กแผ่นราคาลดลง หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท เหล็กโครงสร้างรูปพรรณราคาลดลง หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อตัน สำหรับสัปดาห์หน้าผู้ผลิตปุ๋ยเคมีรับปากจะลดราคาขนาดถุง ห้าสิบ กิโลกรัม จะลดลงเฉลี่ย สิบถึงสามสิบ บาท และจะประกาศราคาแนะนำก๊าซหุงต้ม หลังจากมีการร้องเรียนจากประชาชนว่ามีการเอาเปรียบจากผู้ประกอบการ ขณะที่น้ำมันปาล์มยืนยันว่าไม่ขาดแคลนอย่างแน่นอน และราคาจำหน่ายไม่เกินขวดลิตรละ สี่สิบสอง บาท